อ่ะมาครับก็สวัสดีครับอยู่กับผม Plern Zone ครับเราอยู่กันในเกมสกากันวันนี้มาวิเคราะห์ดีน้องบ้านกันนะครับเซิร์ฟอ่าเก้าห้าสองนะฮะก่อนจะรับชมคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมได้ผ่านส่วนของ Playlist สกานะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางหนึ่งคือการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่วยกันนะครับผมอ่ะ อ่ะก็นะครับเก้านะเก้าห้าสองนะฮะเลเวลเจ็ดสิบห้า วี พี สิบเลย พลังทีมนี้อยู่ที่ประมาณสองล้านห้านะครับเล่นเป็นทีมสายฟ้าด้วยโหนี่เป็นอ่า ไอ ดี ทีมสายฟ้า ไอ ดี แรกเลยนะครับที่เรารีวิวกันซึ่งผมชอบนะผมชอบทีมสายฟ้ามากๆนะฮะอ่ะโอเค อ่า arena นะครับอยู่อันดับที่ สิบอุ้ยถือว่าใช้ได้นะ อ่าถ้าดู rate พลังนะครับเจ็ดสิบ พลังสองล้านเจ็ดสิบห้าพลังประมาณสองล้านห้าอ่ะสองล้านห้าถือว่าน้อยไปหน่อยนะครับต้องน่าประมาณสามล้านนะครับสามล้านขึ้นเพราะว่าเรา วี สิบ ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการปรับแก้กันนิดนึงเริ่มกันจะเริ่มกันที่ทีมก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขอดูโปเกมอนในคลังหน่อย โอ้ยมีอาร์ซิอุสด้วยนะ อ๋อถ้าเป็นอาร์ซิอุสน่าจะได้เยอะกว่านี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอดูหน่อย ถ้าทีมเป็นอาร์ซิอุสน่าจะได้มากกว่านี้เนาะ อย่างเงี้ยถ้าเป็นอาร์ซิอุสน่าจะได้มากกว่านี้อ่าอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าเราไม่ได้เราสนใจทีมหนึ่งมากกว่าทีมเป็นทีมสายฟ้าแล้วกันเนาะ อ่ะคราวนี้เนี่ยนะครับเท่าที่ผมดูนะ สิ่งแรกเลยถ้าคิดจะเล่นทีมสายฟ้านะครับ อ่าตัวสายฟ้าที่เหมาะเจาะเลยนะครับ จริงๆแล้วผมเชียร์ให้เล่นเป็น ตัวทาปูโคเคโคเนาะหนึ่งตัวพิกาชูเลสเนี่ยตัวที่สองเนี่ยถูกต้องตัวที่สามเนี่ยจริงๆแล้วผม อ่าก็เชียร์อีกหนึ่งตัวนะครับก็คือเจ้า อ่าเซราโอล่าแต่คราวนี้เนี่ยเขาดันทำร่างสัตว์เรียบร้อยแล้วคราวนี้ทำร่างสัตว์เรียบร้อยเนี่ยก็ก็คงต้องเล่นตัวนี้ตัวนี้ร่าง master จะค่อนข้างเก่งนิดนึงนะครับมี skill ซี ซี ค่อนข้างเยอะนะครับก็ทำเป็น master เลยก็ได้เล่นเป็นสามตัวแล้วก็พิกาชูเลสเนี่ยก็ทำ master ได้นะครับเดี๋ยวรอกิจคืนของก็ทำได้เลยส่วนนี้หนังสือการ์ดอนเจ็ดร้อยห้าสิบก็ทำได้เลยเพราะนั้นเนี่ยสายฟรีนะครับก็ทำได้เลยยิ่งสาย วี พี ก็ทำได้แบบสบายๆนะครับสามตัวนี้เนาะ ก็อัดให้สุดเป็น master ซะนะครับ เรามาดูเรื่องการ อัปเกรดเพิ่มพลังอื่นกันก่อนอย่าง วี พี สิบ นะครับมีชุดแฟชั่นน้อยมากเลยนะครับอันนี้ผมส่องมาแล้วรอบนึง อ่าชุดแฟชั่นเนี่ย วี สิบ เนี่ยปลดเลยนะครับสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเอามาก่อนเลยสิบเอ็ดตัวนะฮะปลดไปก่อนเพราะว่าจะช่วยได้ระดับหนึ่งเลยนะ ต่อมานะครับ เราไปดูเรื่องการอัปเกรดโปเกมอนกันดีกว่านะครับ ทีมสายฟ้า ผมจะดูแค่ทีมสายฟ้า สาม ตัวนะ เอาพิกาชูเลสก่อน พิกาชูก็ใส่อาวุธของมันแหละนะครับ ก็เป็นอาวุธเฉพาะเลยนะครับ กล่องข้างในนะครับแนะนำนะฮะ ให้ใช้เป็นกล่องสีแดงนะ เพราะว่าพิกาชูเลสเนี่ยเขาเป็นสาย ดี พี เอส หรือสายโจมตีที่โหดมากๆ ตีแรงโคตรนะฮะตัวนี้ แต่ว่าตัวแค่ตัวบางเฉยๆแต่ว่าล้างคือตัวนี้เขามีร่าง Dynamax ด้วยนะ คือทำ master แล้วทำ Dynamax คือจบเลยนะ Dynamax พิกาชูถือว่า อึดใช้ได้เลยนะ ตรงนี้มันทำได้เหมือนกันนะครับ สายฟรีก็ทำได้ สายเติมก็ทำได้นะ ตรงนี้ก็ไปตีบวกเพิ่มนะครับ เป็นกล่องแดงบวกเจ็ดนะฮะ เท่ากับตัวนี่เลย อ่ะ เรามาดูสายฟ้ากัน โอเค สายฟ้าเนี่ย ล้างแค่นี้พอแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม สิ่งหนึ่งที่ต้องทำเลยก็คือ speed อย่างเดียวนะครับ ยัด speed เยอะๆนะครับ เพราะว่า speed ห้าพันเนี่ยคือน้อยนะครับ speed น้อยไปหน่อย นิสัยเป็นโบราณได้ โอเค คุณสมบัติก็ได้นะครับ อ่ะ เรามาดู skill แปดช่องพื้นฐานก่อน skill แปดช่องพื้นฐาน ก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นระดับสี่หมดเลย โอเคผ่าน เครื่องประดับนะฮะ อ่ะ เครื่องประดับเนี่ย ถ้าจะใส่สีทองนะครับ ให้ใส่เป็น เซต Star Tier ก็ได้ครับ Star Tier สามชิ้น อย่างเช่นเราใส่ Star Tier level สี่เนาะ เราก็ต้องเอา Star Tier ที่เป็นชุดเกราะกับรองเท้ามาใส่ด้วย มันจะได้ stat ข้างล่างนะครับ ส่วนเรื่องตีบวกมันอยู่ที่ว่าเราของเรามีเยอะแค่ไหน ถ้าเรามีของเยอะเราก็ตีบวกให้มากขึ้นนะครับ หรือจะใส่เป็น Supreme ไปเลยก็ได้นะครับ ต้องใส่สามชิ้นนะ Supreme ชิ้นเดียวไม่มีผล อันนี้ตีบวกยี่สิบห้าเลยนะครับ รอทำ master เดี๋ยวกิจขึ้นของก็จะมาแล้ว ก็อย่าทำ master ไปเลย ส่วนเรื่องยีนนะครับ อัพยีน Junior สาม ยีนอำนาจห้านะ ตาม step เลย ขอดูทาปูโคโคหน่อย ทาปูโคโคนะครับ ก็แนะนำให้ทำ master นะ เพราะเขาเป็นโปเกมอน buff ธาตุเขาต้องอยู่กับทีมสายฟ้าตลอดไปนะฮะ อาวุธนะครับ ทาปูโคเคโคเนี่ยนะครับ ให้ใส่เขี้ยว speed นะครับ เพราะว่าเขาเป็นตัวเปิด buff เขาต้องใส่เขี้ยว speed เน้นความเร็วไว้ก่อน เนี่ยให้ใส่แบบนี้ เนี่ยใส่แบบนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็กล่องข้างในนะครับ เป็นกล่องสีฟ้า ขออภัย เป็นกล่องสีเขียว หรือจะเป็นกล่อง Evolution ก็ได้ หลบหลีกสีเทานะฮะ ให้เปลี่ยน แล้วก็ตีบวกเท่าอาวุธ อ่า ในส่วนของ อ่า สายฟ้าไม่ติดเลย ก็ต้องปรับสายฟ้านะครับ พอสมควรนะครับ อ่า สายฟ้าเนี่ยหลักๆเลยนะครับ ต้องล้างให้ติด speed ก่อนนะครับ เรายัดใบแม็กรัวๆเลย ทาปูโคโคครับ ไม่ต้องสนใจเลย speed อย่างเดียว เพราะตัวนี้เขาเร็วอยู่แล้วนะครับ พวกตระกูลทาปูอ่ะจะต้องไว เพราะว่าเป็นตัวธาตุใช่ไหม เพราะนั้นเนี่ยก็ต้องเปิด speed ให้ได้ แล้วก็ยัดใบแม็กอย่างเดียว เพราะว่าเนี่ยใบแม็กสามสิบเองถือว่าน้อยมากนะครับ แล้วก็สายฟ้าก็ไม่ติดนะครับ นิสัยให้เปลี่ยนเป็นนิสัย อ่า อันนี้ครับ มันจะเป็น นิสัยอันนี้ เนี่ยร่าเริงนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นร่าเริงนะครับ แล้วก็คุณสมบัติ speed up โอเค หัวใจ skill ลึกลับ skill ลึกลับ แปด ช่องถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ ประดับอ่าเป็นไทเทเนียมโอเค ก็ประดับใส่เป็นไทเทเนียมได้ครับ ถือว่าโอเคเลยเนี่ยครบเซตแบบเนี้ยถ้าใส่แบบเนี้ยมันก็ได้ stat ข้างล่างถูกปะเออถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่ครบเซตก็ไม่มี stat เพิ่ม ตีบวกยี่สิบห้า ครับ ต้องทำแน่นอนเพราะร่าง master รออยู่นั่นเอง อ่าต่อมาเป็นเจ้าอ่าทอร์นาดัสนะครับร่างสัตว์เป็นยักษ์ฟ้าตัวนี้นะครับทำ master ได้นะครับอ่า โหดด้วยตัวนี้นะครับ อาวุธบวกเจ็ดเป็นแม่เหล็กถือว่าตรง อันนี้กล่องให้เป็นสีแดงนะครับ บวกเท่าอาวุธนะครับ สายฟ้านะครับอ้าวสายฟ้านี่ยังเหลือ เอช พี เนาะหนึ่งอัน แล้วก็ไบแม็กซ์เนี่ยยัด speed ก่อนเป็นอันดับแรก คือเอาง่ายๆเลยตราบใดที่อ่าเลเวลเรายังไม่ถึง แปดสิบ อ่ะยังไม่ต้องใส่ stat อื่นเลยใส่ speed อย่างเดียว เพราะ speed มันช้าเลย speed สี่พันเอง speed น้อยมากเลยอ่ะผมบอกแค่นี้เลยว่า speed อย่างน้อยเห็นไหม speed สี่ห้าพันเองนะครับ คือช้ามากอ่ะ มันต้องเร็วกว่านี้นะฮะ อ่าโอเค นิสัยได้คุณสมบัติได้ แล้วก็ skill อ้าวเวรกรรม skill ลึกลับไม่มีเอางี้เวลาใส่นะครับ ไม่ต้องเสียดายเลยนะครับ เวลาใส่ให้เรายัดนะครับ เข้าไปเลยนะครับ เรายัดเข้าไป ไม่ต้องเสียดายไอ้สองอันนี้เลยนะ ไม่ต้องเสียดายนะครับ แม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลย ผมบอกให้ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ให้ยัดเข้าไปเลย ต้องยอมครับ ยอมทับ หนทางเดียวยอมทับทับไปเลยครับ ไม่ต้องซีเรียสนะฮะ เนี่ยทำไปอย่างเงี้ย เปิดช่องก่อน พอเปิดครบแปดแล้วก็ใส่ช่องเลเวลสามเข้าไป เนี่ยจบแล้วแค่นี้ แล้วเราก็ใส่เลเวลสามเข้าไป โอเคนะ ไม่ต้องไปซีเรียสครับ ใส่ไปก่อนเลย เนี่ยได้พลังมากกว่าเดิมอีกนะฮะ อ่ะ พอได้เลเวลสามใส่เพิ่ม แล้วก็เลเวลสี่ใส่เข้าไปก็จะไม่ต้องมานั่งล็อกเพชรละ อันนี้ก็ใส่เป็น Supreme ไปนะครับ แล้วก็ตีบวกยี่สิบห้าทำ master ซะ ตัวนี้ร่าง master ก็เก่งอยู่นะครับ ใช้ได้เลยสายฟ้า เรื่องการอัปเกรดพลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการจุดแรกเลย ผมแนะนำให้อัพ Union ก่อนเลย ตอนนี้พลังมันหายไปมาห้าแสนใช่ไหม อ่ะ Union เนี่ยมันไม่ bug ถูกไหมครับ พอเซิร์ฟ เก้าเจ็ดห้า ไม่ bug เนาะ มัน bug เก้าเก้าสาม ขึ้นไปเนี่ยให้เราบริจาคแล้วก็ อ่ะคราวนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นหลายๆคนเลยนะครับอ่าจะอัพสูตรโปเกมอนแบบ ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะ แต่ว่าเทคนิคในการทำพลังให้สูงๆเนี่ยควรจะอัพ เอช พี สามสิบ เอช พี ตัวนี้ สามสิบ นะครับ ก็คืออัพ สิบ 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 แล้วหยุดนะ แล้วก็อัพที่ สามสิบ สามสิบ นะครับ speed ยังไม่ต้องอัพด้วยซ้ำนะฮะ แต่นี่คือไปยัดตรงนี้ไป ยี่สิบ แล้วด้วย ตรงนี้ สิบ ตรงนี้ เก้า แต้มมันก็เลยกระจายออกไปนะครับ จริงๆ ตัวนี้ต้อง สามสิบ ทั้งคู่ละ ไปลองทำดูนะว่าได้ผลจริงหรือเปล่า แต่ผมบอกเลยว่าได้ผลจริง เพราะว่าผมทำมาไม่รู้กี่ดีแล้วนะฮะ รีวิวมาให้ไม่รู้กี่ดีแล้ว สองอันนี้เพิ่มพลังได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ ส่วนเรื่องเทคโนโลยีตรงนี้ก็อยู่ที่เรามีแต้มอัพไหมเราอัพไปเลย เนี่ย เอช พี เห็นปะ อัดเข้าไปเลย เอาง่ายๆเลยถ้าอยากจะได้พลังเยอะ เอช พี ครับ แล้วผมบอกเลยว่า เอช พี มันอยู่ได้ถึกมากนะฮะ อ่าเราดูเรื่องการอีกจุดหนึ่งจะเป็นอ่าจุดอัพ skill นี่ ผมจะบอกทุกคนว่านะครับเลเวลเจ็ดสิบห้านะครับเลเวลเจ็ดสิบนะฮะจะต้องปลดล็อกยิมทั้งหมดเลเวลเจ็ดสิบห้าจะต้องอัพเลเวลห้าสิบทุกยิมนะครับ ตอนนี้มีแค่สองยิมอ่านี่ตกหล่นแล้วหนึ่งนะครับ เซิร์ฟเก้าเจ็ดห้าเนี่ยไม่ได้ต่างกับเซิร์ฟผมมากนะ ตอนเลเวลเจ็ดสิบห้าคือผมว่า ล้างอ่าผมอัพเลเวลยิมห้าสิบทุกยิมเนี่ย ได้ตั้งแต่เลเวลเจ็ดสิบสามนะ ผมใส่ฟรีด้วยนะครับ ผมเอาไอดีผมเทียบได้เพราะว่าเซิร์ฟเราเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ก็นั่นแหละอย่างที่บอกก็คือ พยายามนะครับ ลง skill ยิมเยอะๆ คราวนี้เนี่ยถามว่าจะเอาแต้มจากไหนมาอัพใช่ไหม เดี๋ยวเดือนหน้านะครับมกรามันจะมีกิจใช้เพชรหนึ่งหมื่นได้กล่อง skill ให้เราใช้ซะนะครับสามวันได้มาห้าร้อยกว่ากล่องนะครับ เอามาเปิดแล้วก็ย่อยให้หมดเลย คุณจะได้แต้มม่วงมาเกือบ สองหมื่น อันอะนะครับ คุณก็เอาแต้มม่วงมาทำการอัพเลเวลให้ได้ห้าสิบแค่นี้เองนะครับ แล้วหลักๆเลยพอห้าสิบแล้วคุณล้างเลยนะครับนี่เออถูกต้องครับล้างสีทองแบบนี้เลยนะครับทำแบบนี้นะครับให้หมดทั้งหมดแปดยิมแล้วพลังคุณจะขึ้นมาโดยปกตินะครับ ต่อมาสร้อยข้อมือ อ่าสร้อยข้อมือเนี่ยขึ้นช้ามากนะครับ ได้แค่สองสร้อยเองนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เราสร้าง ไอ ดี แล้วปั๊มแซดมันผ่านไปแล้วก็ไม่เป็นไรปั๊มแซดมันมาขายเราทุกเดือน เพราะนั้นให้เราซื้อเก็บไว้เดือนละ หกพัน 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 เก็บไว้นะฮะ หมื่นหนึ่งก็ได้พลังประมาณ สองสาม แสนแล้วนะครับ เพราะนั้น อ่าเล่นในด่านด้วยนะครับ เล่นในด่านอ่าฟาร์มปั๊มแซดด้วย แล้วก็ซื้อปั๊มแซดตอนมีร้านค้ามาด้วยนะครับ จะช่วยคุณได้เยอะ สอง จุด เส้นทางเทรนเนอร์ตรงนี้นะครับ ก็ช่วยคุณได้นะครับ ถ้าคุณอัพสีทองได้นะครับ ก็จะเพิ่มเยอะ นะครับ เล่นข้ามเซิร์ฟบ่อยๆ อ่าส่วนดาวปรารถนาครับอ่าโอเคปลดล็อกชินโอเรียบร้อย ก็ไปปลดอีกอันนึงโจโตนะครับ ไปเล่นลูเกียกับลิซาดอนในด่านสำรวจก็จะปลดโจโตได้ แล้วก็ด้านในเนี่ยผมแนะนำนะ ถ้านะครับ ไอ ดี ยังไม่ถึงเลเวลแปดสิบ ให้ใส่แค่สีเขียวพอ แล้วก็อัพเลเวลเจ็ดพอนะครับ ไม่ต้องใส่สีฟ้าและสีม่วงนะครับ ผมจะบอกว่าใส่สีเขียวได้เยอะกว่านะ อืม ใส่สีเขียวบวกเจ็ดได้เยอะกว่านะ ผมบอกกันเลย เห็นปะใส่สีเขียวได้เยอะกว่านะ สีฟ้ากับสีม่วงเหมาะสำหรับหลังเลเวลแปดสิบนะครับ ตรงนี้แล้วก็ปลดช่องให้ได้มากที่สุดแล้วก็อัดเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยหลักๆก็จะประมาณนี้ที่เหลือนะครับ มันก็เป็นจุดที่เพิ่มพลังแหละ แต่เพิ่มไม่เยอะนะครับ แล้วก็ ในฟาร์มก็ก็ทำได้นะครับ ในฟาร์มเนี่ยมันมีปลด skin อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะปลดหรือเปล่าเนี่ยในฟาร์มปลด skin ได้นะครับเนี่ยห้าพันหกพันอย่างเงี้ยน้องลินเนี่ย วี พี สี่ ได้ speed ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเยอะมากนะ เพราะว่า speed ต้นเกมค่อนข้างสำคัญ แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็ปลดโปเกเด็กได้นะครับ โปเกเด็กเนี่ยเราก็เริ่มปลดจากตัวละครที่เป็นธรรมดาก่อน ไม่ต้องไปใส่มหากาพย์หรอก เนี่ยเราก็ เนี่ยคาเมลใช่ไหมอันนี้ก็ได้บีเดิลเนี่ยได้ Def ศูนย์จุดสาม โคคูณ ศูนย์จุดห้า Spear ศูนย์จุดแปด รวมกันสามร่างก็ได้ หนึ่งจุดหก แล้วอะถ้าเป็นร่าง Mega ก็อีก หนึ่งจุดหก เป็น สามจุดสอง เห็นปะได้โคตรเยอะนะครับผมตรงนี้ถ้าเราปลดหลายๆตัวก็จะได้เยอะมากนะครับเนี่ยต้องก็ลองปรับดูนะครับจริงๆไม่ได้ยากเพราะว่าพื้นฐาน วี พี ดีอยู่แล้วคือถามว่าพลังน้อยไหมไม่ได้น้อยนะครับสองล้านห้าถือว่าคือถามว่าน้อยน้อยแต่ว่าไม่ได้น้อยมากนะครับคือประมาณสามล้านเนี่ยกำลังดีเลเวลเจ็ดสิบห้าพลังสามล้านนะมันหายไปแค่สี่แสน ห้าแสนเองไม่ได้เยอะนะครับเพราะนั้นปรับแก้นิดเดียวเองคือในในส่วนของตัวละครเนี่ยในในตัวของโปเกมอนเองอ่ะมันปรับไม่ค่อยเยอะปรับน้อยหลักๆก็จะไปโดน Union นะครับก็ไปดัน Union เพิ่มนะไปดัน Union เพิ่มแล้วก็อ่า skill ตรงเนี้ยน่ะหายไปเยอะจริงๆนะครับเพราะตรงเนี้ยมันจะต้องล้างให้ได้แปดยิมแล้วนะครับตรงนี้หายไปเยอะจริงๆ Union กับ skill ยิมเนี่ยเยอะแล้วก็อ่าตัวสร้อยข้อมือเนี่ยเยอะสามจุดเนี้ยถ้าถ้าเรามีของหรือมีอะไรอัปเกรดได้ผมบอกเลยว่าโหโหดจริงนะเพราะว่าคุณลองดูก็ได้อย่างเดือนหน้านะเนี่ยสมมติวันปีสิ้นปีนี้เราหยุดที่สองล้านห้าใช่ไหมแล้วคุณลองซื้อปั๊ม Z ตอนเดือนหน้าสิคุณซื้อปั๊ม Z มาสัก ห้าพัน หกพัน แล้วคุณลองอัพดิพลังขึ้นมาสองล้าน สองล้านเจ็ด สองล้านแปดแบบวันเดียวอ่ะจบเลยนี่ยังไม่ได้อัพ Union นะยังไม่ได้อัพยิมนะแค่สร้อยข้อมือ Z ก็ปาไป สองสาม แสนแล้วนะครับจริงๆสร้อยข้อมือ Z เนี่ยเลเวลเจ็ดสิบห้าควรจะไปถึงสร้อยที่สามนะครับขั้นต่ำเลยนะครับแต่นี่คือวิ่งมาสองสร้อยครึ่งประมาณสร้อยครึ่งยังไม่ถึงสองสร้อยเลยถ้าถ้าเป็นเลเวลเจ็ดสิบห้าจริงๆคือต้องเป็นสร้อยที่สามเป็นสร้อยข้อมือปฏิหารนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมว่าเริ่มต้นจากปั๊ม Z ก่อนก็ได้หรือเราจะกด Union เลยก็ได้มีสองอย่างเลือกเอาจะเอา Union หรือจะเอาสร้อยข้อมือ Z ก่อนก็ได้เพียงแค่คุณมีเพชรเพราะนั้นสิ่งหนึ่งนะครับก็คือคุณจะต้องมีเพชรเยอะๆนะครับคือเนี่ยมันมีกิจพวกสวนคอแซเนี่ยถ้าเกิดใครเล่นสายเติมจะรู้อยู่แล้วว่าเราสามารถปั๊มเพชรจากสวนคอแซคันโตพวกนี้ได้นะครับเราเติมเพชรเท่าไหร่นะครับเราก็จับโปเกมอนได้เพชรมหาศาลทวีคูณเลยนะครับเดี๋ยวว่างๆนะฮะจะหา ไอ ดี สายเติมมาเล่นให้ดูแต่แม่งได้เยอะเพชรเยอะจริงๆกดเล่นๆได้เป็นแสนอ่ะอืมเติมแค่ไม่กี่ไม่กี่พันอ่ะได้เป็นแสนนะครับเพราะนั้นถ้าสายสายฟรีก็จะลำบากหน่อยแต่มันก็ทำได้เพราะผมทำมาแล้วสายเติม วี สิบ สบายนะครับแค่ ห้าแสน ชิวๆอยู่แล้วนะครับทำแค่ สองสาม จุดก็ได้แล้วนะครับตรงนี้ ไอ ดี เนี่ยถือว่าดีอยู่แล้วให้เล่นสายฟ้าไปเลยยาวๆนะครับก็แนะนำให้ทำ master ทำ Dynamax ทำอะไรไปให้หมดนะครับตรงนี้อ่ะโอเคอ้อใช่จุดหนึ่งครับโปเกมอนช่วยเหลือนะก็เพิ่งจะเลเวลเจ็ดสิบห้าเนาะโปเกมอนช่วยเหลือมันเพิ่งปลดล็อกเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละไปเคลียร์หามาสักตัวอย่างเงี้ยมีบันกิรัสอยู่ก็เอาบันกิรัสมาเป็นโปเกมอนช่วยเหลือได้นะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ยังไงผมคิดว่าผมว่าขึ้นไปเกินขึ้นไปอันดับต่ำกว่าสิบได้อะอาจจะเป็นแปด เก้า เจ็ดได้นะครับสบายๆนะครับก่อนจะจากกันรบกวนทุกๆคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะผม login เข้ามาเล่นตอนเกือบสี่ทุ่มนะแต่ว่า ไอ ดี นี้ยังไม่ถูก login เลยเพราะนั้น เจ้าของ ไอ ดี จะต้องเล่นสม่ำเสมอนะ แล้วก็ quest ขวามือต้องทำให้หมด เพราะว่าถ้าทำช้าเนี่ยเลเวลจะขึ้นช้าจริงๆนะครับ เน้นนะครับเลเวลขึ้นไวๆหน่อยนะครับ ตรงนี้เนาะ